ปุ้ยลุ้ยตอน ไปกินสุกี้ตี๋น้อยกันเถอะ เย็นวันหนึ่งแสงไฟสีส้มอุ่นๆจากบ้านในหมู่บ้านส่องแสงระยิบระยับ ปุ้ยลุ่ยยิ้มกว้างพลางพูดกับเพื่อนๆว่า วันนี้เราไปกินสุกี้ตี๋น้อยกันเถอะ ทันทีที่ได้ยินคำว่าสุกี้ โอ่งก็ตื่นเต้นตบมือดีใจเย้ ได้กินเนื้ออร่อยอีกแล้ว ดักรีบบอกว่ากินเนื้อแล้วต้องกินผักด้วยนะเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง ส่วนโกโก้ก็รีบเปิด Google Map นำทางไปยังร้านด้วยท่าทางจริงจัง ปุ้ยลุ่ยเป็นคนขับเหมือนเคย ทุกคนยิ้มกว้างด้วยความตื่นเต้นต่างตะโกนว่าตี๋น้อยตี๋น้อยก่อนที่รถจะเคลื่อนออกไปยังร้านสุกี้ตี๋น้อย เมื่อมาถึงหน้าร้านสุกี้ตี๋น้อยไฟสว่างไสวลูกค้าเต็มร้านตลอดเวลา องค์ทำตาโตทันที โหคนเยอะแบบนี้ของต้องอร่อยสุดๆแน่เลย ทันใดนั้นพนักงานต้อนรับพาไปนั่งโต๊ะเลยครับ ไม่นานพนักงานก็ยกหม้อสุกี้ร้อนๆมาวางตรงกลางโต๊ะ ไอน้ำลอยขึ้นมาหอมฟุ้งไปทั่วจนท้องร้องจ๊อกจ๊อกตาม เพื่อนๆนั่งล้อมวงรอบหม้อด้วยแววตาเป็นประกาย ปุ้ยลุ่ยเดินไปกดน้ำสับปะรดพริกเกลือปั่นเมนูเด็ดของร้านสุกี้ตี๋น้อย ปุ้ยลุ่ยคีบผักสดๆใส่ลงไปพลางยิ้มพูดว่า ผักทำให้ร่างกายแข็งแรงนะ ดักพูดเสริมว่ากินผักแล้วต้องกินโปรตีนให้ครบถ้วนด้วย ปุ้ยลุ่ยยกมือขอน้ำจิ้มเด็กให้เพื่อนๆทุกคนด้วยครับ องค์อดใจไม่ไหวรีบใส่วุ้นเส้น และหมูสามชั้นลงไปจนเต็มหม้อ โกโก้หัวเราะออกมา ใจเย็นใจเย็นสิเดี๋ยวล้นหม้อ เสียงเดือดปุดๆของน้ำซุปดังขึ้นกลิ่นหอมอบอวลไปทั้งโต๊ะ ทุกคนคีบอาหารใส่ถ้วยของตัวเอง องค์ตักหมูขึ้นมาแล้วหัวเราะเสียงดังอร่อยจัง ปุ้ยลุ่ยจิ้มหมูห่อสาหร่ายเมนู signature ของร้านแล้วยื่นให้เพื่อนๆ กินด้วยกันสิ ดักยิ้มพยักหน้าพลางพูด มิตรภาพก็เหมือนสุกี้ต้องแบ่งปันกัน โกโก้ยกแก้วน้ำอัดลมขึ้นมาชวนชน เพื่อมิตรภาพของพวกเรา ปุ้ยลุ่ยได้สั่งเป็ดย่างเมนูใหม่ของตี๋น้อยเพิ่มให้ทุกคนคนละสองจานทุกคนกินเป็ดย่างกันอย่างอร็ดอร่อย หลังจากอิ่มพุงกางกันแล้ว โอ่งลูบท้องแล้วตะโกนเสียงดัง อิ่มจนจะกลิ้งแล้ว เมื่อทุกคนอิ่มกันหมดแล้วปุ้ยลุ่ยก็เรียกพนักงานเพื่อเก็บเงิน พนักงานแจ้งว่าฟรีค่ะเพราะทุกคนสูงไม่ถึงหนึ่งร้อยเซนติเมตร เมื่อเพื่อนทั้งสี่เดินออกจากร้าน แสงไฟเมืองยามค่ำคืนระยิบระยับอยู่รอบตัว โอ่งยกมือขึ้นบอกอย่างร่าเริง เดี๋ยวคราวหน้ามาใหม่นะครับ และคราวหน้าพวกเขาจะไปที่ไหนกันต่อโปรดติดตามตอนต่อไป